อ่าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าบรรยากาศ โค้งสุดท้าย เนาะ อ่าของงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนครับผมเนาะหลังจาก อ่า เล่นน้ำสงกรานต์แล้วพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อเสี่ยงโชค เนาะ เป็นมื้อเสี่ยงโชคเสี่ยงอ่าดวงได้อพี่น้องเด้อเนาะใครอ่าที่รอบ้างได้อพี่น้องเนาะ รับมหาเฮง เนาะเลขอ่าจากของมหาเฮงและของเอเมนเจี๊ยบครับผมได้โคตรโตได้พี่น้อง อ่าแล้วก็ที่สำคัญ อ่าอิสราเอล มาด่วนๆเลย เลขลับอิสราเอล เนาะคลิปนี้ร่วมเลยพี่น้องเนาะลับอิสราเอลแล้วก็เลข อ่าของมหาเฮงครับผม ฝัน พี่น้องฝันว่าเขาเจ้าว่าห้องบอก บ่แม่นว่าบ่ห้องบอกก็คือบ่ได้ห้องบอกว่ากองฉลากมาบอก ขึ้นทั้งโพเดียมเลยพี่น้องประกาศใช้ไม่เลย อ่าเลขออกตัวเด้อเลขลางเด้อข่อยสิบอกผู้เจ้างวดนี้ อ่า ในเรื่องว่าอะไรหยังก็บ่รู้ คือว่าข่อยจะบอกว่าเลขลาง ให้แต่เลขลางเท่านั้นเพิ่นว่า อ่ากองฉลากว่าซะเด้ในฝันนี่พี่น้อง โอ้ งวดนี้ ก็เลยว่า อ่ากองฉลากมาบอกคักแท้ประกาศใช้ไม้ยืนเว้าเลย แอดมินก็เลยฟ้าวมา จดเอามันสิลืม จดไปจดมา ตัวเลขแดงจึงครึ่งผมนี่พี่น้อง เนาะ แต่ว่าเขาจะว่าลางอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องได้ยินคลิปนี้ก็มาเนี่ยกลับไว้ไปข้างบนข้างล่างได้เลยพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับแอดมินเจี๊ยบกะ คักบ่ใช่ใหญ่พี่น้อง ฝันว่า เอ่อ เขาจะบอกเคลื่อน ล่างเคลื่อน อ่า แล้วพี่น้องเด้อจะเป็นตัวไหน รอติดตามแล้วก็ลับอิสราเอลได้มาแล้วสดสดร้อนๆครับผมเนาะ อ่าให้พี่น้องเอาว่าพิจารณาเบิ่ง สำหรับของมหาเฮงที่ให้มาตั้งแต่ต่องวดเนาะงวดที่ผ่านมา ก็ หกสาม สามหกโอ้สามหกออกล่าง เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บน ออกหกแปด เจ็ดครับ เลขกุญแจรถ อ่าเลขกุญแจรถเนาะพี่น้องเนาะให้โชคสามงวดซ้อนแล้ว อ่า ทั้งอ่าเจ็ดเจ็ด อ่า หมายเลขเครื่อง ทั้งหมายเลขคัสซี่สี่เก้า เก้าสี่งวดงวดนั้นพี่น้องมาล่าสุดมาออกอ่า หกแปดเจ็ด หมายเลขกุญแจเก้าแปดเจ็ดครับ เต็มอาญาอีกแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมา อ่างวดนี้ ได้ทะเบียนมาไหม ให้มาตั้งแต่ตอนงวดบ่รู้ว่าจำกันได้บ่ ห้าศูนย์ เก้าหกครับ ปัดเอาพี่น้องห้าศูนย์ อ่า หรือว่าเก้าหก ศูนย์เก้าหกศูนย์ ห้าเก้าพี่น้องศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์หกว่าง่ายซะถ้าไม่อยากตัดนะพี่น้องเด้อ อ่าติดศูนย์เลย ให้มาตั้งแต่ตรงวัดเลยหลังจากรัฐบาลไทยเพิ่นออกไปก็คือให้เลยบ่รู้ว่าพากันจำกันได้บ่สำหรับของมหาเฮง อ่า แต่ว่าตอนนี้คือจะหาลำบากแล้วละเนาะ กระแสมาแห้ง อืม เอาใครที่รอเลขลับอิสราเอลครับผมได้มาสดสดร้อนร้อนๆงวดนี้จะมี อ่า สามตัวอยู่สองชุดแล้วก็ สองตัวหนึ่งชุด ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งไปกับพร้อมพี่น้องเนาะแต่ว่าข้าเจ้าก็ให้มาสองงวดเข้าสองงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมา อ่าบ่เข้าดอก ให้เก้าเจ็ด เนาะมันออกแปดเจ็ดครับ อ่าสิวเสียด เนาะงวดสามหกให้ถึกงวดเก้าสี่ให้ถึก พี่น้อง งวดนี้ อ่าได้มาแล้วครับ ลับอิสราเอลครับผมเนาะสามตัวพี่น้องจดไปพร้อมๆกัน จดไปพร้อมๆกัน เนาะ สำหรับ
ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ ไม่ได้ไลฟ์สด
บอ ลับอิสราเอล เนาะสำหรับลับอิสราเอลพี่น้อง อ่า สี่หกศูนย์ครับ สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เลขสามตัวมีสองชุดด้วยพี่น้องเด้อ อ่าติดศูนย์หมดพี่น้องขั้นไม่อยากตัดก็คือ อ่าหกศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่า สี่หกก็สี่นะพี่น้องเนาะอีกชุดหนึ่งก็เจ็ดห้า ห้าศูนย์ เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็แล้วก็สองตัว เพิ่นว่าไปล่าง อ่าหนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับลับอิสราเอลครับมาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เนาะ อ่าพี่น้องมักชุดนี้ก็จัดได้พี่น้อง ลับอิสราเอลครับ ต่อไปจะเป็นเลขของมหาเฮงครับผมเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ นะ อ่าลับอิสราเอลพี่น้องไปเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอามากระจัดคัดกระพัน เนาะคลิปนี้จะมีด้วยกันสามอ่า แนวทางนะด้วยกันเนาะต่อไปจะเป็นของมหาเฮง ฝันตั้งแต่ตอนงวดพี่น้อง เนาะฝันว่ากองฉลากเข้าเจ้ามางานนี่ยังบุเนาะมายืนอยู่โพเดียมประกาศใช่ไหมเอา งวดนี้ให้เป็นกรณีพิเศษ อ่าให้เอาท่านกับท่าน เอาว่าท่านแล้วก็เสียใจด้วยเพิ่นว่า เนาะ จะให้ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า กองสลากเพิ่นฝากมา เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เลยว่าเตรียมจดหาท่านกับท่านหาท่านแต่ก็เสียใจด้วย เนาะ เพิ่นประกาศใช้ไมโครโฟนว่า ล่างอย่างเดียว เนาะแต่ว่าไห้มาเพิ่นไห้หาสองสามมาพี่น้อง อ่าเอ็มมี่ก็ฟ้าวจดว่าซั่นฟ้าวหาปากกาจดเนาะมันบ่มีปากกาบ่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 รู้ว่าเพิ่นจะมาประกาศว่าซั่น ฟ้าวหาประกาศได้ยินแต่ว่าล่างห้าสองสาม เอาล่างที่มีสามตัว เพิ่นก็เลยบอกต่อพี่น้อง ห้าสองห้าสาม เพิ่นให้มาแค่นี้ครับ โอ้บ่เคยฝันว่าอันกองสลากเพิ่นมาบอกจักเทียพี่น้อง พึ่งฝัน อ่าได้ยินแต่เขาเจ้าว่า อ่าห้าสองสาม เพิ่นก็ได้เน้นว่าห้าสองห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ เนาะอีมินได้ฝากจดพี่น้องจดใส่พื้นกระดาษ เนาะแต่ว่า มันบ่เป็นกระดาษมันเป็นพื้นทราย อ่าเป็นพื้นทรายอ่าเลยเป่าออกทรายเวลาเขียน คือจังเขียนใส่ทรายนะมันสิล่มมาพัดพัดมันสิลืบนะพี่น้อง ก็เลยเป่าออกเป่าออกเป็นแดงจึงครึงผู้นี้พี่น้องเลขที่เขียนไว้ล่ะ ห้าสองสาม ห้าสองสามบ่รู้ว่าแดงบ่แดงแต่ว่าห้าสองห้าสามแดงจึงครึงเลย อ่าอยู่ได้เม็ดทรายเนาะ แอดมินก็เลยว่าโอ้ได้ที่เด็ดฝากแล้วพี่น้องเนาะอ่าส่วนตัวมหาเฮงครับผม อ่าเนาะ ก็คือนี่แหละพี่น้อง อ่าชุดต่องวด จำกันได้บ่ ศูนย์เก้าหก อ่าศูนย์เก้าหกชุดต่องวดครับ อ่า ศูนย์เก้าหกกระตัดไอ้ศูนย์เก้าศูนย์หกหกเก้าเลยพี่น้องเด้อแต่ว่า อันนี้เลขฝันครับ ห้าสองสาม เพิ่นให้ห้าสอง ห้าสามครับ ล่างด้วยพี่น้องไปกลับบนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เนาะสำหรับทีมงานมหาเฮงครับผม เอาต่อไปของแอดมินเจี๊ยบเพิ่นกับฝันคือกันก็เลยเอามาร่วมเม็ดเล่ให้เลย เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นฝัน อ่าคักๆเลยพี่น้องเลขตัวนี้เนาะ ฝันว่าจังไดก็ไม่รู้เพิ่นแอดมินจำไว้หรอกแต่ว่าเพิ่นได้ว่าเอามาฝากตอน เอฟ ซี ในเด้อว่าซั่นเด้อ อ่าส่วนตัวของเพิ่นได้ยินว่า ซี ซี นี่ทุ่มแล้วพี่น้อง อ่า ซี ซี นี่ทุ่มแล้ว อ่าเพิ่นมั่นใจของเพิ่นคักๆ ซี ซี พี่น้อง สิบุญสิล่างกะพิจารณาเอาเพราะเลขบ่ต้องกลับพร้อม เด้อพี่น้องเด้อมีที่ไปที่มา เนาะแล้วก็สามสองหนึ่ง เลขมักเลขชอบเพิ่น อ่าเด้อพี่น้องเด้อมีที่ไปที่มาอยู่แต่ว่านี่ล่ะใครตามแอดมินเจี๊ยบครับ ชุดนี้ อ่า เพื่อได้โชคได้หมานพี่น้องเพื่อได้โชคได้หมานนำกัน เอาสุดท้ายท้ายสุดเนาะขอให้แห้งๆปังๆใส่สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เนาะ เอา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับทีมงานทางช่องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ